ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อ โอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
พี่หมีพี่ทำอะไรบนน้ำพุเนี่ย
นั่นสิ
นั่งสุดยืนไง
ที่เป็นรูปปั้น
พี่เห็น
อ๋อพี่เป็นรูปปั้นเออพี่ก็เหมือนรูปปั้นเลยเนี่ยถ้าผมเข้ามา
หรือเปล่า เป็นรูปปั้นแบบรูปปั้นที่แบบพ่นน้ำออกมา
ใช่
<laughs>
โอเค
หมิวชูมือให้เองนี่ไม่ได้
เออ
อุ้ย
พ่นน้ำนะเนี่ย
โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน Roblox map เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวหาเดี๋ยวดูชื่อ map หนึ่งนะ
แบบ
มีม
อะไรวะมีมอะไรวะ
Meme Elevator นะครับหรือถ้าแปลไทยก็คือ
ใช่ เฮ้ย
ลิฟต์แห่งมีมนะทุกคน
ทุกคนนี่
นะวันนี้วันนี้เราก็อยู่กับอ่าพี่น้ำหวาน 4ganze นะครับแล้วก็มีแคสเตอร์ไอแล้วก็มีพี่
ใช่ครับ
เคสเตอร์ไอ
หมิวฮิเบกินะครับผม แคสเตอร์ไอหรือว่าเลดเมเปิลนั่นเองนะทุกคนนะโอเควันนี้จะมาเขาเรียกว่าเล่น
ฆ่าตัวตายแล้วค่ะ
map เขาเรียกว่าอะไรนะ map มีมเหรอทุกคน
ไม่รู้อ่ะมันเป็นแบบยังไงวะ
ใช่
มันเป็น map ที่แบบเข้าลิฟต์ไปมันก็จะสุ่มมีมต่างๆอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นมีมอะไร
แล้ว ให้เราไปนั่งขำเงี้ย
มังไปแล้วเข้าเลยดีกว่านะทุกคน
เออเข้าเลยดีกว่าทุกคน
รู้สึกว่าลิฟต์นี้จะมีแค่เราเราสี่คน
เอ้ยห้องใหญ่มากเลย ใช่
ว้าว
อุ้ยอ๋อหลายคนนี่ว่ะ
อ๋อนี่ไงมีเพื่อนมาด้วย
นี่หลายคน
นี่อะไรอะแค่ไข่น้ำส้ม
เฮ้ยสวัสด
เอ้ยขายน้ำส้มเอ้ยไม่ใช่น้ำส้มพี่น้ำมะนาว lemonade
ี ขอหน่อยน้ำมะนาว ได้น้ำมะนาว
เดอะดักซอง
แล้วมัน
lemonade
เอามาได้ไหมวะอุ้ยมีเป็ดด้วย
The Dark Song กูกูจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย The Dark Song
สักพักพี่โต๊ดโดนแจ้งลิขสิทธิ์
เออว่ะ เราต้องปิดไว้เหรอ
มันเป็นมีมเป็ดเหรอทุกคนอ๋อไม่ใช่นี่นะนี่มันเป็นเพลงตอนรอปะ
อ๋อต้องรอ
อ๋อนี่
ใช่
เนี่ย
มันมีเวลา
นี่ไงข้าง
อีกห้า
นับถอยหลังอยู่
บนเนี่ยมีเวลาอยู่
วิ ห้า
มันมันจะมันจะทำอะไรอ่ะ
หนึ่ง
สาม
ศูนย์
ห้าสามเฉย
เอา
อ้าว
เฮ้ย
เอาบล็อก
อะไรอ่ะ
แล้วตัวมีมอยู่ไหนอ่ะ มีแต่เสียงหมาอะ
เอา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 
อ๋อเรือหมาเต้นหรือเปล่าหมาเต้นหรือเปล่า
ไม่ใช่หมาแต่มันจะเป็นหมากับขาวที่มันจะเห่าอ่ะห้องๆอ่ะ
พี่กัน เอ้า เออเห็นการมันชอบแบบดูหมาเต้นนะทุกคน
อะไรอ่ะไข่ไก่
อะไรเนี่ย
ไข่
แมปอะไรเนี่ย
เหรอ
เอก
อะไร
เออเป็นเป็นแบบที่ค่อนข้างจะงง
เอกอีเอกเอก
งงมากๆนะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะแบบว่างงๆเนี่ยนะครับเพราะว่านั่นแหละครับเล่นครั้งแรกด้วย
เดี๋ยวนะคือคลิป
ไอ้ฟลาย
คลิป YouTube ที่มันเป็นคลิปไข่แล้วมียอดวิวเยอะหรือเปล่า
ไฟไฟ
อ๋ออ๋อใช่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 
ไม่รู้ว่าพูดไปงั้น
เฮ้ยมันน่าจะใช่นะ
อุ้ย
เอ้ยเหมือนเคยเห็นอยู่
เอย เอออุ้ยเพลงอันนี้เพลง Roblox อู้อู้
คลิปไข่อ่ะ
ชื่อดึง
อู้อู้อันนี้
เฮ้ย
ว้าว
นูบ
นูบนูบหัวโต
ว้าวนุ๊บ
นูบหัวโต
เอานุ๊บ
อะไรแมปอะไร
นูบได้จากเราไปแล้ว
มันมันเป็นแบบที่
อะไร
โคตรเก่าอ่ะทุกคนเก่า
เล่นอะไรเนี่ยนานี่เออนานี่
โอ้ นานี่
กูกูก็อยากจะพูดนานี้เหมือนกัน
จอห์นซีน่า
ไอ้จอห์นซีน่าตืดตืดตืดหรือเปล่า
อ๋อมีมจอห์นซีน่าไง
โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันฟรีโต๊ดนี่นะ
อ๋อนี่เป็นมีม นี่เป็นมีมผมเนี่ยทุกคนมีมส
อ๋อ มีมโต๊ด มีมโต๊ด
ตองไงทุกคนมีมแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบ
เอ้ย
เพลงนี้ปะ
เอ่อธุรกิจกำลังเติบโตนะครับ
เฮ้ยเพลงคาหูดเพลงคาหูด
เออเพลงคาหูด
เออ ตัดหน้าการใส่ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เปิดเพลงเพิ่มไปหนึ่งอืม อืม
เราจะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะ
นี่คือแบบว่าเออเออไม่รู้ช่างหัวมันเออ
นั่นดิ
เพลงคาหูดไม่น่าติดนะ
เออ
เฮ้ยเราออกมาได้วะ อะไรอ่ะไม่เคยได้ยินมีมนี้เลย
กินแน่ๆเลย
อุ้ยมีอะไรอ่ะ
มันเป็นมีมของฝั่งฝรั่งไหม
ไม่รู้อ่ะ
It's raining
เอ้ย
เราเข้าไม่ถึงอ่ะเราเข้าไม่ถึง
raining taco อ๋อมันจะเริ่มอารมณ์แบบว่าฝนทาโก้ปะ
ไหนอะทา
ฝนทา
ฝน
โก้
โก้เอ้ยไม่เห็นมีทาโก้ปล่อยลงมาเลยอ่ะ
เอาเนี่ยก็ให้หมิวถือทาโก้เนี่ยพี่เห็นเมื่อกี้มันมันปล่อย
ไหนอะ
เอ้าพี่หมิว
ลงมาไง
ไหนวะ
พี่หมีพี่ขโมยทาทาโก้ทำไมวะ
เออทำไม เอ้ยพี่หมิวทำไมพี่ได้ทาโก้อ่ะทำไมพี่
อุ้ย แค่นี้เนี่ยนะ
ทำไมไม่ได้ทา
เอ๊ะ
What the fuck ไอ้
โก้อ่ะ
ให้ได้แค่คนเดียวเนี่ยนะ
เจ๊โคตรงงเลย
แล้วทำไมหนูไม่ได้ทาโก้อ่ะ
นั่นดิคือเราไปวิ่งเล่น
มึงสวย
มันมันมันตกมันตกมาสองอันอะ
เฉยๆหรือเปล่า
No I did not get one
No I didn't get it. โอ
ทำไมเรา
โอ้ย
พี
ทำไมเราเราทำไมเราไม่ได้ทาโก้อ่ะ
นั่นสิหุย
เอ้ย
เฮ้ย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 
มันพูดอะไรวะเมื่อกี้ไอ้จิจิจิจ๋ามันพูดอะไรวะ
ไม่ มาอีกแล้ว
มันบอกว่าใช่จะจะวันอะไร
อะไรวะเออเพลงหมา <laughs> ตัดหมาเต้นใส่ดีกว่า
ปังปัง
เชที่ฉันมาเล่นอะไร
ดึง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 ใช่ผมจะมาเล่นผม
ปัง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 
จะพี่มาเล่นอะไรกันเนี่ย
What the นั่นสิโอ้อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
ไททันเหรอ
เหมือนใจแอนเลย
โอ้
trust
อะไรอะอะไรอะไรให้ดูแค่เสี้ยวเดียวอะไร
ดูคนนี้เขาแบบว่างงเลยอ่ะ
ฟรีโต๊ดคุณพาฉันมาเล่นอะไรเนี่ยเนี่ยงงกันเป็นแถบทุกคนคนนี้ยังงงเลย
เออไปเลยอ่ะ
เออแมปที่ทำให้คุณงง
ใช่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอเชียนแมนโอเชียนแมน
อุ้ย
Ocean Man Ocean Man
ออกไม่ได้ โอเชียนแมนแล้วยังไงต่อ
นั่นไงต่อ Take
Take me by
me by the hand
the hand จับมือเหรอกลัวไอ้เหี้ย
เอ้ยฉันอยากจับมือกับนายจังเลย
อ่าอ่าเอา
โอเชียนแมนคือใครวะ
<laughs>
อะไรอะไร
เราต้องเล่นไงให้มันให้มันแบบว่าไอเนี่ย
อะไรก่อน
N ทับ A ไม่มีข้อมูล
เอ็น เอ ไง เอ็น เอ
What in the world มันคืออะไรในโลกนี้เพื่อนเราบอกมันมีมันคือ
อุ้ยอุ้ยไต่ได้วะ ไต่ได้
เฮ้ยเฮ้ยสนุกอ่ะสนุกอ่ะ
อะไรในโลกนี้
เอออันนี้อันนี้สนุกกว่าดูมีมเยอะเลย
<laughs> อันนี้สนุกอันนี้สนุก
เออเออนี่สนุกดีว่ะเออเฮ้ยเวเฮ
เออ เออเพื่อนฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรในโลก
ล เฮ้ยนี่มันอะไร
เอ้
นี่มันชี
เอ๊ะ
ยนี่มันนี่มันเชรคนี่
นี่หว่า ฮะมนุษย์อย่าง
ฮิวแมน
Human
นั้นเหรอมนุษย์
มนุษย์อย่างนั้นเหรอ
All Star
เช็คมากินเร็ว
โย่อุ้ยอุ้ยมัน
เฮ้ย
เอ้ยเช็คมาจริงเช็คมาจริง
วิ่งมามันเข้ามาไม่ได้หรอ
เอา
เอ้า
เอามันบอกให้เราออก
ออกไป
อ๋อเข้าไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป เอ้า อ๋อ
<laughs>
โอ้ my god
หนูว่ามันให้เราเอาตัวรอดจากมีมแน่เลยแล้วหนูก็รอดด้วย
โอ้โห
โอ้ไม่นะ
คือแค่นี้เลย
พี่ไม่รอด <coughs> กดชิปไม่ได้หวานกดชิปไม่ได้
อ้าอุ้ยอ่ะอุ้ยทันเฉยเลย
เออ โอเคกลับมาแล้วจากที่
<laughs>
นี
เราตายไป่
คนงงเลยอะ
เหมือนแบบมันเหมือนด่านนั้นเลยที่มันเป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงแบบแบบผีอะลิฟต์ผีอะมันเป็น
หมาเต้น
อ๋อ
ลิฟต์ผีอะแล้วแบบแต่ละ
อุ้ยอ่า
ว้ายตายแล้ว
เออ
โกโก้กลัว
มืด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 
ไต่ขึ้นดีกว่า <laughs> ไต่ขึ้นดีกว่า
ไอฉันละลายยัง
ปลอดภัยกว่าเยอะเลย โอ้ย
อ๋อ
เอเว open up
<laughs>
เอฟ
<laughs> What the fuck
บีไอ
อ๋อมันเป็นมีม เอฟ บี ไอ Open House อะทุกคนทุกคนน่าจะรู้จักนะครับคนต่อเดี๋ยว
เออ
insert มีมอยู่แล้วคือคนต่อผมอะเขาแบบต่อเก่งไงเป็น
<laughs> ไฮคนนี้เพิ่งเข้ามา
ตั้งตั้งแต่มีไม่นี่แล้วมีฟรีโต๊ะเล่นหุ้นอ่ะ
พี่หมิวและทาโก้ของเขา
<laughs>
พี่หมิวชาโก้ยังอยู่กับพี่อยู่อีกเหรอ
นั่นสิ
อืมอร่อย
<laughs> อุ้ยอะไร
งุ้มแง
ว้าว
เนี่ยโอ้ห้องแดง
มงุ้มง
เบบี้โยดา
แจ๋เลยอะ
เฮ้ย
เราไปเอ้ยเราเดินไปไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ
นี่มันอาจารย์โยดานี่นะสวัสดีครับ
มันเข้าไปไม่ได้
เอออาจารย์ตัวเล็กจังเลยอ่ะ
และลูกของเขาแค่นี้นะ
อ๋อ
ให้ดูแค่นี้นะ
บางอันผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็น
บูมแมลง
และ
มีมฝรั่งนะทุกคนคือเราเป็น
ลูกของ
ใช
คนไทยมาเล่นแบบฝ่รั่งมันก็จะงงๆนิดนึง
เบบี้โยดา
ไม่นิดหรอก กลัวลิขสิทธิ์เลย
ไม่นิดแต่ว่ามากที่สุด
นั่นดิ <laughs> ลิขสิทธิ์
โยกาโยกาอะไรนาย
โยดาหรือเปล่าจะพิมพ์โยดาหรือเปล่า
ว้าว
เอ้ยเอ็งว่า
ใครเนี่ย
เหมือนแซนเหมือนแซนเดอร์เทลเลยอ่ะ
เลี้ยง มาก้าโลวาเนีย
อะไร อะไร
แคปเรฟ
เออเออเออเ
ตึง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 
อ่ะโย
โยโยโย
ต้น โย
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 โยอาจารย์โย
ย่าอ่าย่าโยโยโย
โย
วู้ฮู้วู้ฮู้มันเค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 
เหมือนจะมีคนไม่อินอยู่หนึ่งคนนะ
โย
<laughs> พี่หมีบอกพากูมาเล่นเชีย
วู้
เอาเพื่อนเราตาย
พี่มิว
อะไรเนี่ยอุ้ยเอาทำไม
พี่มิว
เอาเพื่อนเราตายวะ
ตายอ่ะ
แบบกูต้องมาทำอะไรแบบนี้เหรอ
นั่นสิ
มีม
อะไรอ่ะขอดู
ว้าว
สิ่งที่
สีเทียนกับ
ดิ
สนุกที่สุดก็คือการ
ไมโครเวฟเหรอ
เฮ้ย
ไต่อันนี้ทุกคน
มีอะไรวะมีพี่เต้เหรอการทดลองแปลกๆหยอกเล่นนะ
ไหนอะ เข้าไม่ได้แล้ว
อุ้ย
เสียงอะไรวะ ฮะ
เอ้ย นี่น้องน้องเข้ามา
Fly fly flyer fly flyer fly เอ้ยคุ้นๆอ่ะ
การพามาดูเลยเนี่ย
flyer fly มันคือเพลงมันคือเพลง
เพลงเหมือนเพลงงาน งานวันแม่เลย
อ๋อไอเพลงนี้ เพลงเอฟเฟกต์ตายอ่ะ
<laughs> อู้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  เพลงมันสุดละ
โอ้
เอฟ ซี
กบน้อย
เอฟซีใคร
อ๋อ
กบ
มันม
อ่ะ
น้อยเอ้า
า
อุ้ยวิ่งไปหามันได้อ้าวอ้าว <laughs> ทุกคน
เออ
ตึง
เออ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 
ตึงตึง
เอ้าอ๋อโอเคนึกว่าจะติดอยู่ข้างนอกซะละ
เออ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 
แซน
ตึงตึง
อะไร
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เพลงของแซนเหรอ
ตึง
นั่นพี่มาก่อนคลิปพี่เก้า เอ็น ที อาร์ นี่หว่าเอ้ยอะไรเงี้ย
ไม่รู้อะ
เอ๊ะ
No come back
เอ้ยนี่คืออะไรเอ่ย
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะมันคือมันฝรั่งเหรอเราตัดมันฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมอป้าหมอตัดอะไรอ่ะ
หมอ หมอ
โหเน็ต
หัวใจ
หัวใจ
ช้า
ตา
เหรอผ่าตัดหัวใจ
หัวใจตัดตาหรืออะไร
ไม่เห็นอะไรอ่ะเน็ตช้า
อืม อืมอืมอืมหมออยู่ไหนอะ
อยู่นี่แหละ
อ๋อ เออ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 ว้าว
ก็กลัวกลัว อ่ะเพลงมันสุดละ โย โย
ว้าว
โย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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันหมานี่นี่หว่า
ชิบ
น้อง
ด็อกอ่ะ
ะ
ชิบะ
เฮ้ยนึกถึงคอยด็อกเลย
เอ้ย
ขี่น้อง
อ่ะ
กระทืบหมาได้ปะกระทืบหมากระทืบหมากระทืบหมา
ไม่ได้เหรอวะ
กระทืบหมา
นี่แน่กระทืบหมา
นี่แน่
กระทืบหมากระทืบหมากระทืบหมา
อุ้ยหมาเดินได้
โคตรเลว
อุ้ยหมาเดินได้
กระทืบกระทืบกระทืบ
นี่ ด็อกคอยทุกคนนี่คือหมาด็อกคอย
เด้อ ด็อกคอยพี่โตเล่นด็อกคอยเปล่า
หมาฮอทดอก
ไม่เล่นนะมันเป็นเหรียญเกียนอะ
หมาฮอทดอก
<laughs>
นี่แน่
โอ้
ตึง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 
อุ้ย
กา
ตึง
มีหมาบางตัวเดินได้
แล็กซี่อยู่ท่ามกลางกาแล็กซี่
ใช่แล้วถ้าเราเดินเราจะตกปะ
ไม่
อุ้ยขึ้นได้ด้วย
ไม่ไม่น่าเหลือนะ
เอ้ยเอ้ยเราไม่ตกเราไม่ตก
อ่า
มุมแมลงต่อไปเฮ้ย
อืม
มันต้องมีอะไรเข้ามาหรือเปล่า
เมื่อกี้ก็บูมแมลงนี่หว่า
Dark
Dog
โอ้มีคนรู้สึกว่าเราจะติดลิขสิทธิ์นะเพลงเนี้ย
dog dog แบบนี้ด้วยนะ
บูม
อืม
กูรู้เลยว่ามึง
แมลง
แรง dog meme
คนไทยแน่นอน โอ้มาแล้ว
อะไรเนี่ย
เอ้า
อุ๊ย
คุณเป็นใคร
ห้อง
อะไรคือให้เห็นแค่นี้อะนะ
V S V S C O Girl
อะไร
Left those me
Left does meme
โยโยโย
I don't know anymore ฉันไม่รู้อะไรเกิดอะไรเลย
โย โย โยโย เนี่ยเห็นไหมขนาดเป็นคนต่างประเทศเขายังไม่รู้เลย
I don't I don't know anymore
รู้ดีสุดก็คงเป็นแบบ
มันมาเร็วเกิน
โอ บี ไอ โอ พี เอ
โอ้ย
Inside the school ข้างในโรงเรียน
อ๋ออาจารย์นี่อาจารย์ตัวเขียวอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
ชื่ออะไรวะ
อาจารย์นี่นี่ไง
อ้า
อาจารย์ไง
ไม่นะไม่นะ
อ๋อ
อุ้ยอู้
เราต้องเข้าเรียนเราต้อง
ทะลุแมปกันทั่วหน้า
เอฟ บีไอเอฟบี
เข้าเรียน
ไอ
เราต้องเข้าเรียน
นั่งไม่ได้วะ
เข้าเรียนแล้วเข้าเรียนแล้วเข้าเรียนแล้วเราได้อะไรมาบ้าง
อุ้ย เสียงประตูอ่ะ <laughs> น่ากลัวมาก
เสียงประตูน่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอาจารย์มาอาจารย์มา
มัน มันอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้วเขาเรียนแล้วทุกคน
โดดเรียนแล้วเด็กโดดเรียนแล้วเด็กเด็กโดดเรียนเว้ย
เราหนีอาจารย์หนีอาจารย์ หนี
เว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อาจารย์หนีอาจารย์อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอามีคน
อุ้ย
ตาย
ตาย
มีคนตายด้วยมีคนตาย
ตาย
มีคนตาย
ด้วย
อาจารย์แค่ไม่เรียนต้องฆ่าเกงกันขนาดนี้เลยเหรอ
มีคนตาย โอ้โห
<laughs>
ต้องฆ่าต้องเกงกันเลยเหรอ
อีไม่หลบอาจารย์ไง
<laughs> อาจารย์ฟันนะอย่างงี้ต่อไปคืออะไรจอห์นซีน่าอีกแล้วเหรอมันวนลูปปะวะ
จอห์นซีนา
อ้าวเนี่ยเนี่ยโอซิคลีน
อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเอ่ยมันคือ
คืออะไรไอติมเหรอ
ไอฉัน
น้ำยา น้ำยาซักผ้า
กล่องกล่องเหมือนไอติมเลย
เหมือนน้ำยาซักผ้าเลยอะโอซิคลีน
<laughs>
มันน่าจะเป็นมีมสมัยก่อนมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยแต่เหมือนน้ำยาซักผ้าจริง
important
ใช่
เอ้ยกล่องเหมือนสีทา
แต่แอบเหมือน
คุณเซล
บ้านเลยอะ
แต่แอบแอบแอบเหมือนกล่องลูกอมอยู่นะ
แมน
กล่องเหมือนสีทาบ้านอะเหมือนสีทา
เหมือนเหมือนน้ำอัดลมเลย
น้ำอัดลมน้ำอัดลมที่เป็นกระป๋องอะเหรอ
บ้าน
ใช่แล้ว
เฮ้ยเหมือนอยู่นะแต่มันแพ็กเกจมันเหมือน
อย่างวะ พาเรามาเล่นอะไรพาเรามาเล่นอะไร
พี่เหมียวไม่เงียบไปเลย
เขาใช้สมาธิ
เอ้ยเพลงนี้ตืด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 
อยู่ว่ากูเล่นอะไรอยู่
ตึกตึกตึกเพลงที่คุ้นเคยเพลงที่
นั่นดิหนูก็อยากรู้เหมือนกัน
ไม่เคยครับ
เพลงนี้เป็นมีมเหรอวะ
ตึก
นึกถึงนกกว่าเพลงเนี้ย
ทำไมวะ
ตึกตึก
ไม่รู้ทำไมมันเหมือนมันเหมือนนกน้อยอะ
นกน้อย
นกน้อยอ้วนๆนกน้อยอ้วนๆ
เอิม
อุ้ย
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยไอไอตัว
ไม่นะโอ้อ๋อมีมนี่รู้
อ๋อไอ้มีมนี้ไอ้มีมหมาเนี่ย
มีมนี่รู้ ใช่ใช่มีมนี่รู้
อันนี้เคยเห็นอยู่ในเฟซนะครับ
โอ้ที่ผ่านมาทุกคน
อินเสิร์ตภาพแล้วคนตัดต่อ
ผ่านมาสิบเก้ามีมนะเราเพิ่งรู้จักกันแค่สามมีมเอง โคตรแบบ
ที่มีทาโก้กูแดกทาโก้รอแล้วกัน
อะเจาะ
ตึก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 
จึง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 เพลงหมานี่มันสุดละ อ่ะ เต้นเต้นเต้น อะไรต่อเนี่ย โยชิ
โยชิไอแลนด์
โอ้
ไอ อะใครเนี่ย
<laughs>
กบเหรอ
เหมือนไอเนี่ยมังกรในมาริโออะ
เออ
ใช่ป่าวะ
อะไรเนี่ย
เหมือนกบมากกว่า
รู้สึกว่ามันจะมียี่สิบเก้าชั้นน่าจะอยู่ชั้นที่ยี่สิบเอ็ดตอนเนี้ย
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ <laughs> แบบอะไรอย่างเงี้ย
ตึกตึก
คืออายไม่เหมือนหวานมากดูดู skin อายดิโคตรเหมือนหวานเลย
มันเหมือนยังไงวะอ๋อผมอะนะ
เอาก็
น่าน่าจะแค่ผม
ผมมาดูดิ
ใช่ครับผม
นึกว่าอายเป็นหวาน โอ้ไม่นะ
<laughs> โอ้โหเป็นหน้ามาเลยอันนี้
<laughs>
มันคือมีมานะอายรู้จักปะเห็นเห็นเขาพูดกันอยู่อะแต่แต่ไม่เข้าใจ
จำได้แค่รู้รู้แค่เพลงอะแต่ไม่รู้หน้า
เออรู้แค่เพลงอะมันคืออะไรวะมีมเนี่ย
ใช่ตื้อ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 อะไรไม่รู้
เพลงเหมือนกัน
เพลงอะไรนะมันยาวจัง
ตึกตึกตึก
Running in the อะไรเนี่ย
มีม
Running in the เก้าสิบ S Recorder วิ่งในเก้าสิบวินาที
Ocean Man อีกแล้ว
โอ้เพื่อนแมน
โอเชียนแมน
โอใช่มันสงสัยอะไรอ่ะ
เฮ้ยครั้งนี้เขามีสามจุดว่ะ
โอเชียนแมน
Take me by the
เช็ค
Take me by hand ไม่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 
hand
เขาจะจับมือเธอ
ไม่ไม่ไม่
แล้วคุณก็จะแตกตูบกลายเป็นโกโก้คัน
ไม่ไม่โอเชียนแมน อย่ามายุ่งกันเลยโอเชียนแมน
นั่นสินะ
อยู่กันดีๆเถอะ
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
อีนันนี้หนุกกว่าเยอะเลย
ทุกคนต่างต่างหลบหนี
<laughs> กลัวตายไง
ใช่เราต้องหลบไว้ก่อนถ้าเราตายขึ้นมาเราจะทำไงอ่ะ
แต่พอจะตูม
ก็เข้ามาใหม่
แตกเป็นโกโก้คัน
<laughs> พี่หมิวบอกมาเอาอะไร <laughs> นั่นสิ
พี่หมีบอกมาเอาอะไรอย่ามายุ่งกินทาโก้อยู่
เออ คุ้มสุดก็คือทาโก้นี่แหละ เนี่ยอันนี้
เช็คอีกแล้ว
โอ้โห
เทรค
รีบหลบข้างเลย
หนีดีกว่า What are you doing in my
อืม เราต้องแอบเลยนะ
อะไร ใช่ใช่เราต้องแอบ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อเช็คเช็คไม่เอาเช็ค
โอ้เพลงชิลจัดเลย
เพลงชิลแต่อะไรแต่
อืม
เอ้ยเพื่อนตรงกลางโดนแน่เลย
ตายนะ
มันจะเช
นั่น็ไงเรียบร้อย
คโอ้
เรียบร้อยไม่นะ
มันคือกลิ่นตดของเค้กเหรอเค้ก
กินปากหรือเปล่า
จะทำอย่างนี้ได้ยังไง
เออมันอืมกลิ่นปากเปล่า
มันมาตรงปากมันเออ
มันหันแบบมันหันมาข้างหน้าพอดี
ไม่ ยักษ์เขียวใจดีกินคน
ยักษ์เขียวปากเหม็น
ยักษ์เขียวใจดีที่กินคนใจดีกินคน what the fuck
เออนั่นดิไอ้เขียวใจดีที่กินคน
ท่านี้ทำแล้วก็จะปิดคลิปกันนะโอ้ยเฮียก็ตกกระจายหมดเลย
อุ้ย โอ้ตกใจ ตกใจหมด นึกว่ามีมาอะไร
โอ้นี่มันอ๋อโจทาโร่กับดีโอครับทุกคน
อุ้ย ดิโอดิโอ
โอเคเขาจะสู้กันแล้วนะฮะ
อืม
โฮโฮอ่ะไม่เห็นสู้กันเลย
อ้าว <laughs> ไม่ให้กูเห็นกูต่อยกันเลยเหรอ
โอ้โหมันคาใจอะเนี่ย
ไม่เห็นสู้เลย อะไรเนี่ย
ตักตักตึงมาเพลงนี้เหมือนเดิมตึงตึงตึง
อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตึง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 เหมือนเป็นเพลงขั้นรายการอะ
นั่นดิ มาเพื่ออะไร
ใช่แล้วเอ้ย
แบบให้ชิลๆอะไรอย่างงี้
นี่มันน้องผมนี่หว่าอ่ะเนี่ยไออาตมาเนี่ย
<laughs> อาตมา
ว่าไงอาตมา
อุ้ยน้องน่ารักมากเลยเลยอะ
ไงวะ
โอ้ยนี่มันอะไรโซนิก
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้อุ้ยอุ้ยอันนี้มีมนี่รู้ มีมนี่รู้
ว้าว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 
โอ้โหเสียงดังจัดเลยอะ
อย่างนี้สิต้องอย่างนี้
อุ้ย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 
<laughs>
โอ้โหโอ้โหลำโพงแตกลำโพงแตกลำโพงแตก
โอ้โห โอ้หูแตก หูแตกบอกเลยหูแตกทุกคน
โอ้โซนิก
โอ้โห
โซนิก
โอ้โหโซนิก
โอ้โห อ่ามันแบบแย่
โอ้โหโอ้โหโอ้โ
อะไรไม่รู้
อืม
ห เมื่อกี้ใครเปิด
โอ้โห
อืม
เสียงดังสุดไว้บอกเลยอาร์
โอ้จะแต
ไอ พี
กหนึ่ง
ไอพีเลย
ดีนะที่เสียงไปแค่หนึ่ง
ใช่ใช่เปิด
<laughs> อาตมา
เพื่อนหายกูวะ
ไว้แค่หนึ่งเหมือนกัน อ้าวพี่อ๋อนึกว่าทาโก้พี่หายไปแล้วขอทาโก้หน่อยได้เปล่าพี่หมิว
<laughs>
ไม่ให้
ทำไม
อะไรอ่ะ
อืมนี่มันที่ไหนเอ่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยลงอ่างลงอ่าง
จบแล้วหรือเปล่า เฮ้ย เออว่ะ อุ้ย หรือว่า
เฮ้ย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
หรือว่า ผู้ใหญ่
อุ้ยแค่นี้เหรอวะโอ้
กิ๊บกูบินได้ไอ้เหี้ย
อะไรก็แค่ผู้ใหญ่บ้านเอง
ผู้ใหญ่บ้าน อะไรแค่ผู้ใหญ่บ้านเองพี่โ
ใช่อย่าร้อนตัวดิ
อ๋อ
ถ
เอ้ย
ริมสระนะ
เออ <laughs> กลัวจะบินเพราะคำนี้นี่แหละ
ริมสระริมสระ ริมสระบัวสระบัวสระบัว
อ๋อสระ
อ๋
ริมสระ
บัวสระ
อ
บัว
น้ำ
สระบัว
<chuckles>
<laughs> นูบอีกแล้ว
เฮ้ย
ลูกใหญ่อะ
นูบหัวโต นูบคิดเยอะหรือเปล่า คิดมากหรือเปล่าหรือหัวโต
อืมคิดมาก
เออ <laughs> โทตลก
เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
นั่นไม่จบมันไปเรื่อยๆอ่ะ
เออกาวา
ถ้ามันถ้าถ้ามันซ้ำนะครับเราก็จะปิดคลิปกันเลยนะครับผม
ลา จอห์นซีน่าอีกแล้วอ่ะ
แบบ
มีบางอันที่มันไม่ซ้ำ
ใช่
นี่ไง โนเป็นเดอะซิม
อุ้ย เล่นเดอะซิมว่ะ
มีปืนด้วย
อะไรวะน่ะ
มีปืน
เออ ดูปืน พี่มีมนี่มันมีมอะไรอ่ะ
ดูสมมัน มันไม่มีอะไร
มีอะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่เคยเห็นน่ะ
มันก็มีที่งงอ่ะทุกคน
ใช่มันอาจจะเป็นมีมนางไดฝรั่ง
แต่คนฝรั่งบางคนยังไม่รู้นะเขาแบบอะไรวะเนี่ย
เออเออบางมีมก็อาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นอะ
เออ
ใช่
อาจจะผ่านๆอย่างนี้
เอาละ
ถ้าเป็นมีมไทยนะโอ้โห
ว้าวแอน
อุ้ย
โอ
แมน
้
สีแบบม่วงม่วงจื๋อ
นี่มัน
Avenger Endgame Team มันจะพุ่งมาปะวะ
แอนแมน
นั่นดิหลบก่อนดีกว่าหลบก่อนดีกว่า
<laughs>
มันจะพุ่งมากู
เอา
อ๋อไม่พุ่งไม่พุ่งโอ้กำลังจะไต่แล้ว
เหรอเอ้ยไม่พุ่ง
อุ้ยอ้าว
เอา
เอ้ยใครตายอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายแต่ว่าอู้อู้กันหมดเลย
อ้าว
โอ้
เพื่อน
ไม่นะเพื่อน
ไม่นะ
โอ้
เพื่อนเป็นลมแดด
เพื่อนทำไม
คุณลุงหนวด
ลุงหนวด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีครับกำนันครับกำนันกำนัน
เออ
พวกนั้นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
นี่ทาโก้อะอยากได้ทาโก้อะ
อะไรเนี่ย ทาโก้ทาโก้ขอทาโก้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 
ไหนฮะก็ ไหนเอ่ย
อยากได้อยากได้ทาโก้อะมันไม่เห็น
ตอนแรกพี่หมิวอยู่ตรงไหนวะได้อะ
พี่หมิวพี่หมิวได้ได้ไงอ่ะเฮ้ยนี่ไงได้ทาโก้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เย้
ได้ทา
เอ้ยเอ้ย
ได้แล้ว
โก้แล้ว
อ่า
ได้ทาโก้แล้วอ่าทาโก้
โอ้ผมไม่ได้อะทุกคน
เป็นสิ่งที่คุ้มที่สุดในแมปนี้ทุกคน
<chuckles> วายวายพี่โตไม่ได้
และแม่งเรืองแสงด้วย
<chuckles> ดูดิดูดิเราสามคนมีกันหมดเลย
อ่า อ่าคนไม่เข้าพวกว่ะ
โอ้สามสาว
ไม่เข้าพวกว่ะ
เอาก็ก็ก็เป็นสามสาวมันต้องได้อยู่แล้วไงแบบผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงไง
อ๋อ อ๋อโอเคโอ้โหทุกคนได้มาแล้ว
โอ้
เออ
แบบแสบตาชิบเลย
โอ้โหคนนี้แต่งตัวเป็นนินจาเลยว่ะ
ตู่ <laughs> นินจามีเขาเนี่ย
<chuckles> น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
สิ่งที่คุ้มที่สุดแล้วทุกคน
ดูดิในห้องนี้มีแต่แสง
ใช่แสบตาเนี่ยตอนเนี้ย
ฟุ้งฟิงฟิงฟังอ่ะ
ฟุ้งฟิงฟิง
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ฟังไปหมด นี่ไงน่าจะจบแล้วหรือ
แล้วมันรวม
จบ
รวมมี
เปล่า
แล้วเหรอ
มเหรอ
อ๋อรวมมีมอ๋ออันนี้อ่ะเจอ
นี่รวมมีมไอ้นี่มีมกบมีมกบมีมกบ
มีมีมนี่แหละจิ๊ก
อะไรเนี่ยอะไรบ้างวะเนี่ย เออมีมไอ้ไอ้ไอ้
มีมกบ มีมคุณคร
ไอู้ ผึ้งใช่ แล้วก็อะไรวะเนี่ยกบ
It's Wednesday my dude
กบแล้วก็ไดโนเสาร์
เฮ้ยมีบางมีมก็เคยเห็นอยู่นะ
โอ้โหนี่พระเยซู
มินี่ด้วย
มีบางมีมอ่ะ
ใช่เห็นแค่บางบางมีมก็ไม่รู้อ่ะ
คูบาดี้ในสปาเกตตี้
ไอไอมีมกดปุ่มนี่เคยเห็นมีมกดปุ่ม
ใช่
ใช่มันให้เราเลือก
เนี่ยเนี่ยไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยทุกคนต้องคุ้นตากันบ้างแหละ
เออใช่ไดโนเสาร์เนี่ย
ยี่
<laughs> เพลงที่ดีที่สุด
โอเคครับทุกคนก็สำหรับ map นี้นะก็มีประมาณนี้ทุกคนนะเป็น map ที่เก่าๆครับไม่ไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่นะทุกคนมันก็
ใช่แบบว่าคลายเครียดทุกคนคลายเครียด
ใช่เอามาคลายเครียดแบบเวลาว่างๆก็ไปเล่นกันได้ผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแจมกันมาด้วยกันด้วยนะครับผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่นะ
see you again บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
จ้า
บราบุย
ยู ฮู